เบิ่งอาการต้นมันที่เป็นเพลี้ยแป้งนะครับ งาแรกมันหย่อไปแล้วนะครับพี่น้องอันนี้แตกงาไม้ขึ้นมาเนี่ย อันนี้คืองาไม้ของเขา ที่เพลี้ยแป้งมันลงหลายนะครับเบิ่งจนหย่อจนยังนี่ เบิ่งพุ่นนี่ มันแล้งจัดหลายครับแปลงของผมปกติจะบ่ค่อยมีเพลี้ยแป้งลงเลยครับ หน่อยที่จะเป็นนะครับปีนี้ถือว่าแล้งจัดหลาย นี่ครับต้นนี้ก็เป็นนะครับขนาดต้นสงไข่แน่อยู่ก็เป็น ใบยอ ยอดหย่อลงเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากช่วงนี้ไปก็ที่ไข่แน่อยู่พี่น้องเพราะว่าฝนตกใส่ให้แล้วเนี่ย ฝนตกลงมาซอยแล้วก็สีไข่แน่อยู่ มันก็เทียดให้มันแตกยอดไม้นะครับสร้างภูมิต้านทานของเจ้าของขึ้นมาซอยเจ้าของเองได้นะครับ นี่ครับอันนี้มันผ่านถือว่าผ่านแล้งแล้วเพราะว่าฝนตกมาให้แล้วครับฝนตกหนักมาให้แล้วก็ถือว่าผ่านแล้งไปในระดับหนึงแล้ว นี่ก็ถือว่าโชคดีครับฝนตกมาให้เนาะ แต่ว่าหลายพื้นที่ของพี่น้องก็ยังบ่ทันเห็นวี่แววว่าฝนที่ตกให้เนาะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยครับหลายๆท่านหลายๆที่หลายๆหม่องนะครับที่ฝนยังบ่ตกมาให้ ก็ขอให้ตกเร็วๆนะครับ ส่วนของผมแปลงนี้ก็ถือว่า รอดแล้งไปในระดับหนึ่งคือจังผมบอกไปแล้วนะครับก็คือฝนตกมาให้เมื่อคืนนี่ก็แห้งเติบแล้วก็ซ้ำตอนกลางคืนอีกรอบนึง เนี่ยบริเวณเนี่ยบ่เคยเป็น เพลี้ยแป้งลงก็ยังลงนะครับพี่น้องเพราะว่า เจอสภาพอากาศที่แล้งจัดคักปีนี้ แล้งคักอันนี้ก็ต้นนี้ก็หัวแต่เสาเป็นนะครับเริ่มที่แทงยอดไม้แล้วเนี่ย เนี่ยเป็นตั้งแต่อยู่เพียครับ หนักหลายนะครับ มันแล้งจัดหลายเบิ้งคอตามันก็รู้นะครับ ที่ยิบพี่น้อง แรงโพดแรงโพ แล้วก็ขอแนะนำเลยครับพี่น้อง เพราะว่าผมจะให้ พี่น้องประหยัดนะครับว่าที่ใส่สารตัวใดมาฉีดให้เพลี้ยแป้งมันหายไปเนาะครับมัน จังใดมันก็บ่หายไปครับถ้าสภาพอากาศยัง ยังร้อนแล้วก็แห้งแล้งอยู่ครับมันก็พอเขาฉีดไป มันก็ที่กลับคืนมาเป็นคือเก่าครับเพราะว่า ตัวโดยตัวของ มันสำปะหลังเนี่ยมันบ่ได้สร้างอัน ตัวที่มาป้องกันเจ้าของได้นะครับเพลี้ยแป้งกับมาลงกินคือเก่าครับมันลงกินน้ำเลี้ยงอยู่ส่วนยอดของเขาคือเก่า ถ้าเขาฉีดไปก็ตีประทังได้แค่อาทิตย์เต็มที่ก็สิบห้ามื้อครับแล้วก็กลับมาเป็นอีกคือเก่า ผมก็เลยขอแนะนำพี่น้องว่าบ่ต้องไปซื้อมาใส่ดอก ให้รอฝนตกจะดีกว่านะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับหรือว่ารอบ่ได้ย่านมันตายก็เอามาฉีดเพื่อ พยุงไว้ก่อนก็ได้ครับจากสิบห้ามื้อนะครับสิบห้าถึงเขาก็ฉีดสองรอบออกแต่ว่ามันสิ้นเปลืองเขานะครับแต่ว่าแปลงของผมเนี่ยบ่เคยใส่ยาตัวใดมา มาฉีด เพื่อฆ่าเพลี้ยแป้งแล้วก็พวกไรแดงนะครับผมปล่อยเลย ถ้ารอดก็รอดไปเลย แต่ว่าแปลงนี้ของผมมันจะบ่ค่อยมี เพราะว่าผมบำรุงดิน ถือว่าอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับ มันเฮ็ดให้ดินในดินผมเนี่ยมีความชื้นนะครับ มันเก็บความชื้นได้ดี มันก็ที่บ่ค่อยประสบปัญหาแล้งจัดคือจั่งของหลายๆแปลงที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ของแปลงเพิ่นอยู่ข้างผมพู้นฝากไว้พู้นนะ เพิ่นเจอประจำครับ พวกไรแดงพวกอันเนี้ย มันเพิ่นตายเป็นแถบๆเลย เพิ่นก็มาถามผมอยู่ครับ บัดนี้เพิ่นเริ่มมาปรับปรุงดินขึ้นมาเนี้ยแล้วครับ เพิ่นเอาพวกขี้ไก่พวกขี้หมูพวกปุ๋ยคอกนะมาใส่อยู่แปลงพู้นนะครับ ที่เห็นดูมันกองอยู่พู้นนะ พู้นนะครับ ดูมันกองอยู่นะ เพิ่นเริ่มเอาพวกปุ๋ยคอกมาใส่แล้วครับ ผมก็บอกแล้วว่าอย่าลืมแกบเด้อครับ อย่าลืมแกบพวกแกบพวกแร่ธาตุที่สามารถอ่อนเก็บความชื้นได้ดีนะครับ เพราะว่าของผมมันเอามาใส่ประจำนะครับ มาใส่ประจำเลย จังใดก็มันขึ้นอยู่กับเฮาปรุงดินนะครับเฮ็ดให้มันนะขึ้นอยู่กับเฮาปรุงดิน เดี๋ยวครับเบื้องต้นนี่แทงยอดไม้แล้วพี่น้อง อันนี้แบบใบไม้นะครับ อันนี้ใบเก่าเขาเพลี้ยแป้งมันหีดไป คุณนะครับ จังใดก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ฝนตกทุกพื้นที่นะครับ ขอให้ฝนตกทุกพื้นที่ แล้วก็อย่ามีลมมีแต่ฝนล้วนๆเด้อครับ